คือคอนเทนต์การรับซื้อพระเนี่ยคำว่าคอนเทนต์น่ะมันคือไม่ใช่เรื่องจริงพระเล่น 30,000 บอกซื้อ 50,000 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วถึงเวลาเขามาขายจริงๆซื้อไหมอ่ะพอไม่ซื้อมันเกิดอะไรขึ้นอีกมันก็เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าคนวงการพระเนี่ยไม่จริงใจไอ้ที่ทำคอนเทนต์ซื้อดีซื้อดีอ่ะมันซื้อจริงไหมล่ะผมรับซื้อ 200,000 รับซื้อ 300,000 ไอ้คนซื้อจริงนี้กลายเป็นซื้อปลาร้านะแต่พอเวลาคุณดูคอนเทนต์ทิปอ่ะคุณเอาไปขายไอ้พวกนั้นอ่ะและไอ้พวกทำคอนเทนต์ทิปนะมันจะมีคำพูดนู่นนี่นั่นคือมันจะไม่ซื้ออ่ะสุดท้ายพอคุณเอามาขายเซียนจริงๆโหพี่คนนั้นทำ200,000เนี่ยผมเอา100,000แล้วกันสุดท้ายมันไปต่อได้ไหมสุดท้ายวงการมาทุกวันนี้โซเชียลมันก็เลยเจอความเท็จมากกว่าความจริงมันก็เละเทะไง คอนเทนต์ซื้อขายพระเหรอ
เออพอพี่
ผมบอกเลยว่านี่พูดจริงนะพี่ฟังผมนะผมพูดเรื่องอาจารย์เลยติ๊งต้องอะไรรู้ป่ะมันผิดกฎเกณฑ์ทุกอย่างเลยแชร์คือคอนเทนต์การรับซื้อพระเนี่ยมันจะบอกยังไงดีอะคอนเทนต์อะคำว่าคอนเทนต์อ่ะมันคือไม่ใช่เรื่องจริงพระเล่น 30,000 บอกซื้อ 50,000 เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วถึงเวลาเขามาขายจริงๆซื้อไหมอ่ะพอไม่ซื้อมันเกิดอะไรขึ้นอีกมันก็เกิดขึ้นเขาก็บอกว่าคนวงการพระเนี่ยไม่จริงใจเอาถามจริงเวลาแชร์ซื้อพระใหญ่คนรู้ทุนไหมไอ้ที่ทำคอนเทนต์ซื้อดีซื้อดีอ่ะมันซื้อจริงไหมล่ะแล้วคราวนี้นะมันจะมี2อย่างนะไอ้คนที่ทำคอนเทนต์ซื้อจริงดิพระ 30,000 ซื้อ 28,000 ทำอยู่เจ้าหนึ่งทำอยู่2เจ้าแต่ไอ้10เจ้าเนี่ยสมมติพระ100,000เอาซื้อ 80,000 นี่คือเรื่องจริงทำอยู่2เจ้าแต่ไอ้20เจ้าอะเรื่องโม้ผมรับซื้อ 200,000 รับซื้อ 300,000 ไอ้คนซื้อจริงนี้กลายเป็นซื้อปลาร้านะไอ้คอนเทนต์ซื้อทิปกลายเป็นภาพดีแต่สุดท้ายเนี่ยพอคนอะไอ้ราคา 80,000 เนี่ยมันราคาที่คุณขายเซียนได้จริงแต่พอเวลาคุณดูคอนเทนต์ทิปอะคุณเอาไปขายไอ้พวกนั้นอะและไอ้พวกทำคอนเทนต์ทิปนะมันจะมีคำพูดนู่นนี่นั่นคือมันจะไม่ซื้ออะสุดท้ายพอคุณเอามาขายเซียนจริงๆเขาต่อ 80,000 โหพี่คนนั้นทำ200,000 คนที่ทำ 150,000เนี่ยผมเอา100,000แล้วกันสุดท้ายมันไปต่อได้ไหมสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือตอนนี้คนที่หากินกับยอดวิวใช้วงการพระเป็นเครื่องมือทำอะไรที่มันเป็นความรู้อ่ะมันน่าเบื่อไม่มีใครดูถ้าทำอะไรเป็นเรื่องความเท็จเอาคอนเทนต์คนจะดูไงสุดท้ายวงการพระทุกวันนี้คนเสพโซเชียลมันก็เลยเจอความเท็จมากกว่าความจริงมันก็เละเทะไงเอาจริงไหมล่ะผมถามเนี่ยไอ้พวกที่ตัดคลิปผมเวลาซื้อพระเนี่ยมันเคยมานั่งดูไหมผมถามว่าถ้าผมเปิดรับซื้อพระแต่ละครั้งทุกคนที่มาได้ตังค์ผมหมดเพราะผมถือว่าผมช่วยคนที่มาพระบางอย่างอ่ะซื้อไม่ได้เลยในกองอ่ะบางคนเลือกซื้อแต่พระแพงถูกปะแต่เขามาแล้วอ่ะพระเนี่ยบางอย่างทั้งกองอ่ะไม่อยากซื้ออ่ะแต่มันต้องช่วยค่าน้ำมันเขาอ่ะผมอ่ะเวลาพูดแล้วแม่งน้ำตาจะไหลผมจะบอกให้นี่คือเรื่องจริงคนมาขายพระผมคนนึงนะผมพูดเรื่องนี้ผมแม่งไปออกรายการไหนผมต้องมาจัดแล้วว่าพี่ผมไม่ได้อยากได้เป็นหมื่นเป็นแสนไม่เลยผมต้องจ่ายค่าเทอมลูกกับซื้อเสื้อผ้าให้ลูกไปโรงเรียนมันแบบ คุณนึกออกไหมคือคนบางคนเนี่ยเขาอะไม่ได้ต้องการแบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับแต่เวลาเซียนพระเนี่ยที่เวลาจะซื้อพระคือซื้อพระที่เล่นซื้อพระที่เล่นซื้อพระที่ขายได้คุณนำคอนเทนต์กันเนี่ยคุณได้ซื้อพระแท้ทุกองค์ไหมแต่คอนเทนต์ของผมอ่ะมันไม่ได้เรียกคอนเทนต์หรอกเวลาผมเปิดซื้อพระมันก็มีทีมงานมาถ่ายทีมงานผมมันจะพูดเสมอพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตให้สัมภาษณ์ผมหน่อยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตออกกล้องให้ผมหน่อยคุณเชื่อไหมผมเป็นคนที่น้อยครั้งมากที่คุณจะเห็นผมจับไมค์ให้สัมภาษณ์น้อยมากที่ผมจะให้ใครมาสัมภาษณ์แล้วทำคอนเทนต์แม้กระทั่งทีมงานตัวเองก็ตามคุณเห็นช่องทางผมเนี่ยไลฟ์สดเนี่ยคือผมไลฟ์สดทุกคืนผมพูดได้ผมถือผมอยู่กับเพื่อนผมแต่อะไรที่มันเป็นเรื่อง fake อะเรื่องไม่จริงอะแม่งผมไม่ชอบทำมันละอายใจอันนี้คือความเป็นตัวตนของเราเราไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเรื่อง fake มันละอายใจบางครั้งที่คุณเห็นผมซื้อพระน่ะกองนั้นนะผมจะไม่ซื้อก็ได้ 2,000 3,000 อ่ะถูกป่ะแชร์บางคนไม่ได้ตังค์ให้ค่าน้ำมันกลับบ้านบางคนเนี่ยมา100 คิวดูไม่ไหวแล้วผมเหนื่อยผมไม่ไหวแล้วถึงเรื่องเข้าใจไหมครับคือบางครั้งอ่ะเวลาคุณเจอภาพของไอ้พวกที่มันไม่จริงอ่ะคุณกลับมามองภาพลักษณ์เซียนพระจริงๆอ่ะเป็นภาพลบผมจึงบอกว่าเวลาอย่างผมซื้อพระเนี่ยบางคนบอกทำไมถึงซื้อพระราคาเท่านี้ไม่ซื้อเป็นแสนเป็นล้านคือไอ้อันเป็นแสนเป็นล้านอ่ะคุณหามาขายผมดิเผลอๆผมซื้อดีกว่าไอ้พวกนั้นอีกแต่บางอย่างคือผมต้องซื้อช่วยชาวบ้านเพราะเขามานั่งรอบางทีอ่ะผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วจริงๆบอกพี่เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมผมเดินทางมาไกลถ้าพี่ยังสามารถรอผมพรุ่งนี้ได้เนี่ยผมเปิดโรงแรมให้ผมให้น้องผมไปเปิดโรงแรมให้เลยค่าโรงแรมจ่ายให้ด้วยเพราะเราถือว่าเราเห็นใจเขาที่เขาเดินทางมาไกลๆในช่วง4 ปีหลังเนี่ยผมเป็นคนพูดกับคนผมไม่สบตาคนบางคนบอกพี่โอ๊ตทำไมพี่โอ๊ตคุยกับคนน่ะทำไมพี่โอ๊ตไม่สบตาคนวะนับคนได้คุณรู้ไหมเพราะอะไรผมเจอมา4 ปีเนี่ยแววตาของคนที่มาหาผมเนี่ยคือมาเพราะความหวังกลับมาเพราะต้องการความช่วยเหลือแล้วผมมองตาเขาอ่ะผมอดที่ผมจะช่วยไม่ได้บางครั้งอ่ะคือถ้าคนอยู่ใกล้ๆจะรู้เลยว่าทำไมคนชอบพิมพ์ในเฟซว่าช่วยช่วยผมช่วยคนผมไม่เคยเอาคืนแต่เวลาช่วยเรารู้กันว่าวันนั้นอ่ะเขาเดือดร้อนแล้วมันอดช่วยไม่ได้บางครั้งช่วยซื้อพระที่เป็นพระย่อยนะรวมๆกันก็ 6-7 หมื่นแสนนะบางทีอ่ะขายพระหลักขาดทุนด้วยแล้วเอาตังค์มาช่วยซื้อพระย่อยจากคนที่เขาเดือดร้อนทุกคนที่มาหาผมคือถ้าผมสบตาคือทุกคนคาดหวังทุกคนมาด้วยความหวังแล้วก็เวลาคนเอาพระมาขายผมอ่ะผมจะบอกว่าพี่ต้องศึกษาผมอ่ะให้ผมพูดเสมอว่าวิธีการศึกษาพระเนี่ยผมให้หมดทุกอย่างเลยในไลฟ์ผมพี่ถอยกลับมาศึกษาสักนิดนึงแล้วค่อยอยากหารายได้กับพระมีคนมาขายผมไม่เป็นไรพี่ผมอยากมาหาพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมพูดตรงๆจริงๆจากใจเลยว่าพี่ถ้าวันนี้พี่มีพระดีมาผมก็หลอกพี่เขาก็ยิ้มเขาบอกเชื่อใจอาจารย์ผมบอกให้พี่น้องคานตามกันมากับพี่อ่ะเขาเจอพระพี่ดีในบ้านอ่ะเขายังหลอกพี่เลยผมไม่ใช่ญาติพี่นะแต่ถ้าเกิดว่าพี่น่ะศึกษาสักนิดนึงอ่ะพี่จะปกป้องทรัพย์สินตัวเองได้มันไม่จำเป็นต้องมาเจอผมหรอกพี่รู้ว่าแท้พี่ขายใครก็ได้พี่รู้ว่าแท้เนี่ยพี่ก็จะตีราคาจริงๆได้ใครมาสวดพระพี่เนี่ยพี่ก็จะไม่หลุดตกราคาให้เขาการศึกษาสำคัญเซียนพระที่มันวัดดวงอ่ะผมบอกเลยนะมันไม่ได้วัดดวงแบบเพ้อฝันครับไอ้พวกคนเล่นพระเนี่ยมันดูพระถู ถูกๆที่เป็นพระแท้มีความเก่านึกออกไหมจนชินอ่ะอย่างแชร์เล่นพระกูดแชร์ก็ดูพระแก้บนหรือไปดูพระตะกั่วสนิมแดงถูกๆคนจะเล่นพระเหรียญเนี่ยมันก็ไปดูเหรียญสตังรูไปดูเหรียญแจกงานศพดูเหรียญกีฬาเหรียญหมั่นเหรียญห่วงเชื่อมถูกๆจนมันมีพื้นคราวนี้พอเวลาเจอหลักๆมันกล้าวัดดวงคำวัดดวงคืออะไรพระแสนกล้าซื้อ 15,000 15,000เนี่ยคือพระแสนหนึ่งอะซื้อ 15,000ถ้าเก๊เงิน 15,000 ศูนย์นะพวกเซียนพระเนี่ยเวลามันกล้าวัดดวงเนี่ยมันพอมีความรู้อยู่บ้างย้อนกลับไปดูตัวพี่ๆที่ชอบซื้อพระ300 500แล้วมาหวังว่าจะแท้มันต่างกันไหมมันต่างกันเซียนพระเนี่ยมันไม่ได้นอนอยู่บ้านแล้วออกไปซื้อพระ300 500มาวัดดวงนะมันต้องออกสนามทุกวันครับไปสนามไปส่องพระไปดูงานเก๊ว่ามีงานเก๊ตัวใหม่ตัวไหนออกมาถูกป่ะองค์นี้เขาซื้อแท้ไหนขอส่องหน่อยบางครั้งเอ้ยอันนี้เขาซื้อกัน 3-4 แสนพระอะไรอ่ะได้รู้จักองค์นั้นไปนี่มันคือเขาให้เวลากับเรื่องราวของพระเครื่องสำหรับคนที่คิดจะวัดดวงอ่ะถ้าคุณไม่มามีภูมิความรู้ไม่ถอยมาศึกษาสักนิดนะพี่อย่าบอกว่าเงินมัน300เลยเฮ้ยผมซื้อมา300ไม่เป็นไรแค่ค่าความทุกข์อ่ะมันก็เกิน300แล้วบางทีเราทำงานอ่ะเรายอมจ่ายตังค์เป็นหลายๆหมื่นนอนโรงแรมดีๆไปเที่ยวเพื่อซื้ออะไรแชร์ความสุขบางคนน่ะยอมเสียเงินเนี่ย 40,000 50,000 เพื่อตัดความทุกข์แต่เราซื้อเอาเงิน300ซื้อความทุกข์เข้าบ้านอ่ะพี่ว่ามันโหดร้ายไหมซื้อ300มานั่งมีความทุกข์กับความสงสัยบางคนบอกซื้อแค่ชอบมันไม่จริงถ้าซื้อแค่ชอบนะพี่ไม่ต้องขับรถมาหาผมแต่พี่ดูแล้วมีความหวังทุกครั้งถ้าซื้อแค่ชอบได้มาจบไม่มีความสุขอย่างผมอะอยากได้เหรียญเก่าๆเฮ้ยเจอเหรียญนี้ชอบอ่ะเวลาเฮ้ยเอาเท่าไหร่300,000แหมวันนี้มี 250,000เว้ยเฮ้ยพรุ่งนี้ขายพระไปได้เงิน 300,000 ไปซื้อองค์นั้นมาได้พระปุ๊บมีความสุขไหมแชร์นี่มันคือมีความสุขแล้วนั่นคือซื้อสิ่งที่เราชอบคุณจะซื้อรีวายคุณจะซื้อไนกี้คุณจะซื้อหลุยคุณจะซื้อกุชชี่คุณจ่ายตังค์คุณได้ของมามีความสุขไหมนั่นน่ะเขาเรียกว่าซื้อชอบแต่ถ้าซื้อมานั่งสงสัยซื้อมานั่งมีความหวังคุณอย่าหลอกตัวเองว่าซื้อแค่ชอบคุณซื้อมาด้วยความหวังจะฟุกสุดท้าย300นะไปหาคนนี้ดีกว่าไปนั่งรอหยุดงานเสียค่ารถหรือไปเองเติมน้ำมันค่ากินข้าว1,000หยุดงานอีกวันหนึ่งโควต้าการลาพักร้อนไปเที่ยวไม่มีแล้วนะไปเสร็จปุ๊บไม่แท้มันไม่แท้เหรอยังมีใครก็เอายังมีอีกเซียนนึงไปหาคนนั้นอีกเสียค่าน้ำมันหยุดงานไปอีกโควต้าลาพักร้อนหายไปอีก1วันไม่แท้พอออกมาเจอเซียนที่ยังไม่เป็นอ่ะแม่ผมก็ว่าดูดีนะมีความหวังขึ้นมาอีกแล้วไปหาพี่โอ๊ตดีกว่าพอมาหาผมปุ๊บค่าน้ำมันอีกเสียใจ3ครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันใช่300ไหมมันไม่ใช่แค่300แล้วดังนั้นน่ะศึกษาพระเครื่องมันศึกษาไม่ยากถ้าศึกษายากเซียนพระแต่ละคนเนี่ยไม่มีใครเรียนจบสูงครับโอ้ไม่มีใครเขาเกิดมาแบบน้อยคนจะเกิดมาในลูกผู้ดีไหมบางคนนี่เป็นเซลแมนมาก่อนบางคนเป็นจับกังมาก่อนปั่น3ล้อขับรถวินมอเตอร์ไซค์ก็ยังเป็นเซียนพระแสดงการศึกษาพระเครื่องมันไม่ได้ยากแต่คุณต้องศึกษาอย่างถูกวิธีดังนั้นผมจึงบอกว่าใครที่ชอบวัดดวงกับพระฟุกอ่ะแค่ค่าความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นแบบที่ผมเล่าเมื่อกี้มันก็ โหดร้ายบางคนยอมจ่ายเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อตัดปัญหาแต่คุณน่ะกลับซื้อพระที่ไม่รู้มานั่งสงสัยให้เป็นปัญหาชีวิตอ้าวถ้าเกิดว่าอย่างนั้นนะแล้วผมจะทำยังไงถ้าคุณจะวัดดวงอะนะเหมือนที่เราคุยกันแค่หนึ่งพระบ้านพระบ้านอะคุณเข้าพระบ้านเนี่ยพระตามแผงพระเนี่ยบางทีมันมีเก๊แต่พระบ้านเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะแท้ไงแท้มากกว่าเก๊หนึ่งเรื่องพระบ้านถ้ามีโอกาสเข้าพระบ้านได้แต่ถ้าคุณดูไม่เป็นได้พระบ้านแพงๆมาไปขายเซียนก็โดนหลอกอยู่ดีคุณจำไว้เลยเซียนพระยังไงก็หลอกคุณพี่เซียนพระไม่ดีเหรอแต่ถ้าคุณดูเป็นเขาก็หลอกคุณไม่ได้ไงแค่นั้นเองเผลอๆคุณดูเป็นคุณหลอกเซียนให้อีก2วัดดวงกับพระที่เก่าไว้ก่อนอันนี้เป็นทริคง่ายๆเลยความเก่าเป็นสิ่งเดียวที่ของเก๊ทำไม่ได้วัดดวงกับเก่าไว้ก่อนทุกวันนี้คนติดกับการดูพิมพ์พระสมเด็จมันพิมพ์เดียวเพราะมันถอดพิมพ์กันมาสมเด็จถอดพิมพ์ไม่เหมือนเหรียญน่ะเก๊ถอดมาจะมีตำหนิทั้งทุกจุดเลยแท้แล้วสมเด็จทำไมจะถอดมาพิมพ์ไม่เหมือนคุณฟังผมนะเหรียญเนี่ยมันถอดยากขนาดไหนพ่อมันยังถอดมาเส้นขนแมวติดเส้นขนแมวเส้นสายฝนถอดติดพระสมเด็จถอดพิมพ์ไม่ได้เหรอพระรอดพระคงถอดพิมพ์ไม่ได้เหรอตลกแล้วแล้วคราวนี้ไอการถอดพิมพ์มันไม่ใช่งานเก๊อย่างเดียวนะมันเป็นงานแท้นี่แหละสมัยก่อนอ่ะที่เขาเอาพระองค์สวยๆอ่ะสมเด็จสวยๆเนี่ยการถอดพิมพ์ง่ายนิดเดียวกดใส่ดินเหนียวและเอาดินเหนียวไปเผาก็ได้บล็อกแล้วทุกวันนี้ถ้าเล่นที่พิมพ์อ่ะคุณก็จะได้พระไม่เก่าแต่พิมพ์ตรงซึ่งพระที่มันไม่เก่าแต่พิมพ์ตรงมันมี2อย่างคือย้อนยุคกับพระเก๊ย้อนยุคก็คือทำทีหลังอย่างสมเด็จเนี่ยไม่ทันสมเด็จโตเสกแต่พิมพ์เดียวกันมันถอดอ้าวก็นี่ไงก็ไปดูหลวงปู่ลำพูดิที่เอาบางขุนพรหมมาถอดอะแล้วสิ่งที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมโอสมัยก่อนอะพระเก๊มันไม่ค่อยมีเว้ยเพราะอะไรแบบเพราะเครื่องไม้เครื่องมือมันหายากแต่สมัยนี้หันไปทางไหนก็เจอเครื่องมือพระเก๊ทำได้คือพิมพ์พระเก๊ไม่รู้การผสมถึงรู้ส่วนผสมกว่าที่มันจะเซ็ตตัวก่อนจะเปลี่ยนแปลงสภาพแบบพระ100 กว่าปีมันก็เป็นไปไม่ได้ความเก่าคือสิ่งเดียวที่ทำให้คุณแยกพระทันยุคกับไม่ทันยุครวมไปถึงแยกแท้กับเก๊ได้ผมบอกเพื่อนๆได้เท่านี้ด้วยประสบการณ์เราและด้วยความจริงใจใช่ศึกษาเองดีที่สุดวันนี้ผมคุยกับพี่ๆเซียนพระที่หมอไปสนามบิ๊กซีบอกว่าชีวิตผมอะมันเลยคำว่ารวยชีวิตผมมันผ่านอะไรมาเกินแทบจะครึ่งคนอยู่แล้วเงินทองไม่ได้สำคัญกับคือคุณเข้าใจไหมว่าคุณมีเงินมากๆคุณไปต่างประเทศซื้อความสุขคุณซื้อรถหรูซื้อความสุขนั่นคือความสุขของคนบางคนแต่ความสุขของผมคือการเห็นคนรอบข้างผมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความสุขของผมคือเห็นคนที่สนใจพระเครื่องแล้วเล่นพระได้แล้วมีความสุขกับวงการพระดังนั้นในการทำงานของผมจึงเป็นการทำงานที่ทำให้คนดูพระได้นั่นแหละครับนี่ก็เล่าให้ฟัง